คันต่อมานะคะ คันนี้นะคะเขาเรียกว่าการตกแต่งรถ F250 สีดำแบบนี้เลยค่ะทุกคนใครที่อยากให้รถดูยิ่งใหญ่มีอำนาจมีพลังนะคะ ขับไปที่ไหนคนเกรงขามนะคะ ต้องจัดทรงการแต่งแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าชุดแต่ง F250 แต่งได้ทุกรุ่นที่เป็น 4 ประตูไม่ว่าจะเป็น XL Plus XLT Sport หรือว่า Wildtrak คันเดิมๆของคันนี้คือ แร็ปเตอร์ ค่ะ เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ ซึ่งลูกค้านะคะ ซื้อมาใหม่แล้วทำการเอา body ออกนะคะ แล้วก็ใส่กับชุดแต่ง F250 คันนี้เลยค่ะ โดดเด่นมากๆ แล้วจะบอกว่าตัวรถของจริงใหญ่ ๆ มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะคะ ที่เขาทำ custom ออกมานะคะ เป็นงานชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ปั๊มลงไปเลยค่ะ เป็นคำว่า Super Duty ค่ะ เดี๋ยวกล้อง pan ตั้งแต่ SUPER DUTY แบบนี้เลยค่ะ Super Duty นะคะ ใครขับรถคันนี้ไปคือดูมีบารมี มีอำนาจ มีพลังล้นหลามนะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ใครอยากจะต้องติดต่อทัดมานะทำได้ สีขาวสีดำก็ทำมาแล้วนะคะ ตัวตึงในหนึ่งจังหวัดแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะเขา custom ออกมานะคะ จากไซส์นะคะที่เป็นเสา A รถนะคะ ใหญ่ออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วงแก้มข้างนะคะ หรือว่าฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ตัวบันไดข้างตัวนี้ก็ยังใช้เป็นตัวเดิมนะคะ พร้อมกับตู้นะคะ เป็นการทำสีใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ สีเดิมของรถคันนี้นะคะ แร็ปเตอร์ คันนี้นะคะ ไม่ใช่สีดำนะคะ ก็เอามาทำสีใหม่พร้อมกับตัว ฝาท้ายด้านข้างก็ custom เป็นงานต่องานเลยค่ะทำเพิ่มไซส์ขนาดออกมานะคะ ฝั่งละ 4 นิ้วเลยค่ะ เด็ดสุดเลยทุกคนเห็นชุดไฟเขาไหมคะ ชุดไฟนี้ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหาซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ เป็นไฟนำเข้าค่ะ ไฟนำเข้าจากต่างประเทศเลยค่ะ เพื่อให้ไม่เหมือนใครเวลาที่สตาร์ทรถเนี่ยไฟเขาจะมีลูกเล่นแล้วก็เป็นไฟวิ่งนะคะ ฝากระโปรงท้ายก็ custom เป็นงานชิ้นต่อชิ้นเช่นกันค่ะ ใส่อักษรนะคะ นูน3มิติที่สวยมากๆเลยสีขาวเรียกว่า Super Duty ค่ะ เป็นไงคะ รถคันนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูแม็กเลยค่ะ แม็กโคตรเงาเลยค่ะ ทุกคนเป็นล้อ oversize นะคะ ใส่เข้ากับตัวแม็กเลนโซ่นะคะ ที่เป็นสีเงินเงาแบบเด่นมากๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่รัดเข้ากับยางเลนโซ่เช่นกันค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นยาง RT ค่ะ ซึ่งสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ F250 คันนี้สวยเด่นไหมกับเจ้า แร็ปเตอร์ นะคะ ที่เป็นต้นตำรับรถ Performance นะเอามาแปลงเป็น F250 บอกเลยวิ่งที่สุดไม่เหมือนใครในหนึ่งจังหวัดหรือจะหนึ่งประเทศด้วยซ้ำนะคะ ใครที่ชอบงาน custom ก็แจ้งทัดได้เลยค่ะ และใครที่ยังไม่เคยเห็นนะหน้าตาเดิมๆ คันนี้นะคะ หน้าตาเดิมๆที่บอกว่าแต่งได้ทุกรถทุกรุ่นอย่างคันนี้คือ XLT ค่ะ XLT คันนี้เขาก็จะแต่งเป็นชุด Y ค่ะทุกคน ชุด Y ความโดดเด่นของเขาก็จะอยู่ที่คิ้วล้อ แล้วก็ตัวครอบกันชนด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ ขนาบข้างบนล่างแบบนี้นะคะ